สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราเอาปุ๋ยมาใส่ต้นยางนา มะค่า ต้นอันนี้ประดู่ นี่ค่ะ เขาเริ่มเหี่ยวแล้ว เราก็มากบไปเนาะ กบกบกบแล้วก็เอาดินกบข้างบนอีกทีแล้วทีนี้เราก็รดน้ำ ปุ๋ยงามมาก ปุ๋ยมาจากกวานพะเยา ครั้งแรกเราก็แซะหน้าดินก่อนนะ แซะหญ้าแซะอะไรก่อน เรากบด้วย ปุ๋ย ผักตบชวาหรือว่าอะไรจอกแหนอะไรพวกนั้นนะ ทีนี้เราก็จะทำให้เสร็จในวันนี้สงสารเขาเนาะเพราะว่าเรา ถอดเสื้อเขาแล้วนี่เมื่อวานถอดเสื้อเขาแล้ววันนี้ต้องกบ กบแล้วพรุ่งนี้ก็อาจจะได้รดน้ำเขาเนาะ แล้วก็ถมดินอีกทีนึงเอาดินมากบอีกทีนึง ค่ะ ให้อดี ทำ มือก็ยังใช้การไม่ค่อยได้นะ ยังเจ็บอยู่เลยนะ ข้างนี้เจ็บอยู่เลย กำยังได้ไม่หมด ปวดนะปวดข้อ ปวดข้อ โอเคค่ะ หวังว่าคงรอดนะแล้งนี้ เอาให้รอดเอาให้รอด แล้งนี้ขอให้รอดเถอะนะ ต้นสูงใหญ่ก็มีนะ อันนี้คืออะไรต้นประดู่ป่ะ ท่วมหัวแล้วนะเนี่ย ยางนาแดงนี้ก็งามยางนา ยังไม่ถึงปีนะที่เราลงไปนี่นะ นี่อีกสูงใหญ่เลยนะเนี่ย นี่ประดู่ ประดู่ สิ้นเดือนเมษานี่นะถึงปีเพราะเราปลูกสิ้นเดือนเมษาปีที่แล้วเนาะ เดี๋ยวฝนมาก็โอเคโตไว แล้วใส่ขี้วัวนี่เราหมักขี้วัวไว้ด้วย เดี๋ยวฝนมาก็เอาขี้วัวราดเนาะตักราด ตอนนี้ยังราดไม่ได้มันแล้งร้อนไม่ได้ไม่ได้ โอเคค่ะ โอเค นี่นะคะ ต้นยางนาใบเขาใหญ่นะ เดี๋ยวเราก็เอา ปุ๋ยมาใส่ทุกต้นทุกต้นไปโอเค โอเคค่ะ นี่เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามยายนวลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ